มาก่อนล่วงหน้าหรือยังไงคะ
เขาไม่ได้ปิดชายแดนเขาปิดเขาเปิดไปหมดแล้วเธอไม่รู้หรือการค้าขายก็เป็นปกติทุกช่องทางนั่นแหละ เพราะคนที่ได้รับประโยชน์ตรงนี้ก็คือภาคธุรกิจเอกชนประชาชนเขาต้องกินต้องใช้ไงเรา แล้วชายแดนมาติดกันเศรษฐกิจมันก็พ่วงกันอยู่ เข้าใจไหม แล้วทหารพวกนี้เขาก็อยู่ทหารชายแดนเหมือนกับทางฝั่งเราอ่ะเขาก็ต้องกินเหมือนกันไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งของเขาเขาก็สั่งของเข้ามา
สรุปเป็นข้าวไทยเหรอคะท่านนายก
อะไรนะ
เป็นข้าวไทยเหรอคะเป็นข้าวสารของไทยเหรอคะที่สั่งมา
มันมีข้าวที่ไหนเข้ามาในประเทศไทยกันตัวนี้
ไม่ใช่ค่ะคือข้าวก้อนนั้นคือข้าวของที่พม่าสั่งจากเราไปเหรอคะ
ก็ใช่ที่ ก็พอมีปัญหาก็เขาก็ระงับการส่งไปของเขาเองอ่ะ นะนายกไม่ได้ไปห้ามส่งหรืออะไรต่างเพราะเป็นการค้าขายปกติเข้าใจคำว่าปกติไหมชายแดนน่ะ คนอยู่ก็ต้องกินต้องอยู่ไหมเล่า มันคนละส่วนกันไม่ใช่หรือ ทำไมจะต้องทำให้เกิดปัญหาเราเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะ ไปพันโน่นไปพันเรื่องของเขาเนี่ยบริหารการแผ่นดินของเขาเรื่องคนละเรื่องกันหมดอ่ะ ประชาชนเราติดต่อกันหรือเปล่าสัญจรไปมาข้ามแดนกันหรือเปล่า กินอยู่ใช้เหมือนกันหรือเปล่า สินค้าไทยผลิตออกมาไปขายใครหรือเปล่า ดูตรงโน้นสิ ต่อไป หมดแล้วมั้ง
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อย่าทำเรื่องเป็นเรื่องให้มันเป็นเรื่อง